ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ป้อมพระสุเมรุนะครับ นี่เลย ป้อมพระสุเมรุสร้างในรัชสมัยสมัยรัชกาลที่หนึ่งเป็นป้อมก่ออิฐถือปูนทรงแปดเหลี่ยม หันหน้าออกริมคลองบางลำพู รากฐานของป้อมและกำแพงเป็นฐานแผ่อยู่ต่ำจากระดับผิวดินสองเมตรนะครับ วัดจากด้านเหนือไปทางด้านใต้ กว้าง สี่สิบห้า เมตร สูงจากพื้นดินถึงยอดใบเสมาบนป้อม สิบจุดห้าศูนย์ เมตร และสูงจากพื้นป้อมชั้นบนถึงหลังคาหอรบ สิบแปดจุดเก้าศูนย์ เมตร ลักษณะเป็นป้อมสามชั้น มีบันไดขึ้นป้อมจากทางด้านในกำแพงสามบันได มีเชิงเทินและแผงบังปืนป้อมชั้นล่างแบ่งเป็นสองส่วน นี่เลย ไปเดี๋ยวพาไปไปเดินดู โอ้ อ๋อไปเดี๋ยวเข้าไปด้านใน อันนี้สวนสาธารณะสันติชัยปราการนะครับ อืม นี่เลย เราอยู่ที่สวนสันติชัยปราการ พามาเดินดูบรรยากาศ ว้าว บรรยากาศตอนเย็นเนาะสบายๆอุ้ยมีร้านอะไรอยู่ตรงนู้นด้วย แวะไปหาอะไรกินก่อนดีไหมเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีร้านของกินร้านอาหารอยู่ตรงนั้น อ๋ออันนี้ห้ามเข้านะฮะ ดูบรรยากาศประมาณนี้ คือตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับสวนสันติ แล้วก็ด้านข้างก็คือ ป้อมพระสุเมรุ บรรยากาศแบบ ชิลๆมานั่งเล่นนั่งเพลินได้นะ แต่ว่าป้อมขึ้นไม่ได้นะครับ คือเดินเดินดูบรรยากาศโดยรอบได้อย่างเดียวเนาะ เขาก็มีนักท่องเที่ยวมา เยี่ยมชมกันอยู่นะ นี่ ป้อมพระสุเมรุป้อมพระสุเมรุ ถ่ายรูปกัน สวยดี เนี่ยทุกคนบรรยากาศ บรรยากาศตอนช่วงเย็นๆ ไปเดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้กัน โอ้โหนี่ไง นักท่องเที่ยว อ๋อเขามานั่งพักกันตรงนี้นี่เองเนาะนักท่องเที่ยวเนาะ มันก็เป็นแบบจุดนี้ โซนใช้เสียงอ๋อ ตรงนี้เป็นโซนใช้เสียงก็คือเป็นกิจกรรมต่างๆนะนี่นี่ป้อมพระสุเมรุ เดี๋ยวออกไปลองขึ้นไปด้านไปดูตรงที่มันเป็นอันนี้ดีกว่าอุ้ย อุ้ย อ๋อ ไปดูท่าเรือดีกว่า ไปเดี๋ยวตอนนี้เราพามาเดินดูบรรยากาศนะครับเอ้ย น้อง น้องจะมา คุกคลิตรงนี้ไม่ได้อู้ นี่ไงสะพานอะ สวยมากสะพานกลางคืนยิ่งสวยกว่านี้อีกนะเพราะว่ากลางคืนเขาจะแบบว่าถ้าแบบมีช่วงเทศกาลก็จะแบบเปิดฟงเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะ สวยมาก โอ้สะพานพระรามแปดนะครับ คือบรรยากาศ กรุงเทพมหานคร ตอนค่ำๆนะฮะ นี่คือป้อมพระสุเมรุกับสวนสันติชัยปราการนะครับ ไปเดี๋ยวลอง ลองเดินดูตรงบรรยากาศตรงนี้ดู ว่าเขามีอะไรอีก นี่คือ จุดที่คนจะมานั่งพักผ่อนมานั่งเล่นได้นะ ป้อมตรงนี้ก็สวย นกเยอะมาก แต่ว่าไม่แนะนำให้อาหารนกนะ เพราะว่าถ้านกเยอะมันจะทำให้มีเชื้อโรคนะครับก็คือว่านกเขาก็จะแบบว่า เอ่อทั้งกินขับถ่ายอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะมันก็จะทำให้แบบว่าตรงนี้ก็จะมีแต่ขี้นกแล้วก็มันก็จะแบบทำให้พื้นที่มันมีเชื้อโรคเนาะ บรรยากาศดีมากเลย มาดูตรงนี้อีกรอบ ตรงจุดนี้มุมนี้สวยนะมุมเนี้ย ตอนนี้ก็คือเดินมาอีกฝั่งหนึ่งของสวนนะครับมาเดินดูบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ นี่เลย บรรยากาศดีอยู่นะ อุ้ยมีต้นอันนี้ด้วยอ่ะ เนี่ย โอ้ด้านนี้เขาเป็นร้านอาหาร โอ้ สวยเชียว เป็นแบบ โอ้ยหอย หอยเชอรี่ ใช่ไหมไม่ใช่ได้ มันน่าจะเป็นได้ทั่วไป ได้สีชมพู ลองเดินมาดูตรงนี้สิ ว่าเขามีอะไรให้เราดูหรือเปล่าอุ้ยตรงนี้วิวตรงนี้สวยมาก โอ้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  อุ้ยน้ำแรงมากอ่ะ ดูดิ นู่น อุ้ยวิวสวยมาก อ๋ออันนี้เป็นแบบ โซนร้านอาหารอะไรเงี้ยด้านนู้นเป็นท่าเรือ ท่าเรืออะไรไม่รู้ อ๋อเนี่ย สวยมาก บรรยากาศตอนค่ำนะครับ บรรยากาศตอนแบบกลางกลางค่ำกลางกลางเย็นกลางเย็นไม่ใช่กลางค่ำกลางคืนนะกลางเย็นอุ้ยอันนั้นเขาออกเขาเดินไปท่าเรือได้ตรงนั้นนะ เป็นท่าเรือ อ๋ออันนี้คือสวนสันติชัยปราการแล้วก็ป้อมพระสุเมรุอยู่ด้านข้างด้านนี้นะครับถ้าใครบอกว่าอยากมาเที่ยวก็ลองแวะมาแบบเดินเล่นๆขำๆได้นะ คนลงเรือแล้วก็มาตรงนี้อันนั้นสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ สะพานปิ่นเกล้าสะพานปิ่นเกล้านี้ก็คือไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าได้นะแล้วก็ตรงนี้ก็สะพานพระรามแปดนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน ตอนนี้คือเรากำลังตัดสินใจว่าเราจะไปไหนดีเราจะไปแบบเดินห้างปิ่นเกล้าไหมหรือว่าเราจะกลับบ้านหรือว่าเราจะไปเดินที่สามย่านมิตรทาวน์หรือว่าเราจะไปไหน <laughs> คือที่แบบว่าเดินงงๆอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานี่คือยังคิดไม่ออกเลยว่าจะไปไหนดีไปไปแบบกินข้าวไหนดีไปทำอะไรที่ไหนดีนะ ก็เลยแบบยืนเล่นๆเดิน เรือเรือไฟฟ้า บรรยากาศตอนเย็นสวยงามไปเดี๋ยวเรา ย้อนกลับดีกว่าเพราะว่า เราจะได้แบบไปเดินเล่นๆอาจจะ นั่ง เดี๋ยวนั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับไปที่ตรงท่าท่าเทเวศนะครับนั่งเรือไฟฟ้ากลับไปที่หัวลำโพงแล้วก็นั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านดีกว่า <laughs> มันก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะมันก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเนี่ย นี่คือ เอ่อ สวนสันติ แล้วก็ ป้อมพระสุเมรุ บรรยากาศดี มาเดินเล่นๆตอนค่ำได้นะครับตอนเย็นๆค่ำๆอย่างนี้ได้นะ สบายๆ คนไทยก็เยอะนะท่องเที่ยวก็เยอะ นะ บรรยากาศ โอ้โห เครื่องบินเหรอนะ ไปไปเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับการพามาเดินเล่นที่บริเวณสวนสันติชัยปราการแล้วก็ ป้อมพระสุเมรุนะครับ